สบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้บ่าวเอื้อมาเก็บ ผักกระโดนกับบ่าวกัปตันโอ้บ่าวตันบ่เป็นบ่าวกัปตัน <laughs> เก็บผักกระโดนไปกินกับจ้ำปลาเพิ่นว่าเพิ่นตึกแหอยู่หนองเพิ่น
สบายดีพี่น้อง มามาเก็บผักกระโดดจับปลา
ปาดนี่เด้นี่
บ่ได้ตึกบ่ได้ตึกดอกเขาตึก
เขาตึกบ่
คอยบ่ได้ตึก
ดอกมันหล่นหมดเลยเนาะ นี่ตัวนี้ถึงบ่
กำลังพอดีบุญบ้านเฮา
พลังพอดีบ่บุญบ้านเฮา
บุญบ้านเฮาพอดี
วันที่สิบสองเนาะ ปาดจะมาขึ้นอันแล้ว วันที่สิบสอง
ตอนนี้เอา ไปฮับแขก
ตอนหับแขกพาโถ
บ่ได้เอาซีนนะ
ฮะเอาผักกระโดดนี่บ่ นี่ดอกมันหล่น อ้าวบ่เห็นซะ
กินทำได้ผักกระโดด
ผักตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ
ผักปลอดสารพิษ
<laughs> ผักปลอดสารพิษเอาถุงนี่
ผักปลอดสารพิษ
โอ้โอ้ยนี่แมงขี้ไห้
หายากเลย
เออแมงขี้ไห้ออกแล้ว นี่ โอ้คือบ่โฟกัสให้เด้กล้องก็ได้
กล้องมันบ่อยากอันนั้นบ่จัก
กล้องมันบ่อยากดีแล้วบ่
เอาเลยขึ้นบ่เบาละ
ฮะ
ขึ้นบ่
ให้เขาขึ้นบ่ ก็ได้โอ้บ่เห็นเด้
มามาจับรถให้
นี่พี่น้องแมงขี้ไห้ แล้วทำไมเจ้าไม่โฟกัสให้ค่อยเลย หาคุณกล้อง คุณกล้องไม่โฟกัสให้ผมเลยอะไปโฟกัสอะไรก็ไม่รู้ นี่แมงขี้ไห้ แมงช่างนั่นเอง
ไป
มาน้องบอกว่าสิขึ้นกกกระโดดนะบัดนี้ โอ้ยสิรอดอยู่บ่ฮะ
ระวังได้ บ่แม่นน้ำบ่ได้อาบบ่นะ สิได้อาบไหมแล้วขนาด
ยังเหงื่ออยู่ปวกมันกินเนาะปวกมันขึ้นมากินต้น โอ้ย มันก็คือสิดีอยู่ดอกเนาะ
มันเหลื่อม
เออเก็บผักกัน เดี๋ยวติดตามชม กินอันอยู่โรงงานพุ่นล่ะ นี่ก็ปิดผักกระนุนซะก่อน มาฮอดโรงงานแล้วพี่น้องปลาทาเพิ่นกำลังโอ้ยคือมืดแท้
สบายดีพี่น้อง
ปลาทากำลังอันต้ม
กิน กำลังต้มขี้ป่า
หืม
ขี้นี่ขี้ขี้นี่
ขี้ปลา
ตัวนี้ขี้ตัวนี้หัว อะไรต้มหัว
<laughs> กำลังเสียน้ำร้อนแล้วก็เสียลงมันบ่เจ้าก็บ่ใส่ถ่านอีกนะ
โบแรกค่ะรอตัวนี้
อ๋อขั่วอันนี้อันนี้ขั่วไปเฮ็ดแจ่ว
แม่น
สิกินจ้ำปลากัน
เอาไปเทใกล้
ขี้ป่าโอ้มันสิแตก
โอ้แตกใส่ซะเนาะ หม้อเพิ่นก็น้อยๆ
โอ้ยเปื่อย
เออเราจะมาดู
<laughs> คั่ว อันนี้ปลาไว้เฮ็ดแจ่วแล้วอันนั้นก็ต้มน้ำสิเฮ็ดอัน
น้ำซุป
ต้ม
มักเฮ็ดมักเฮ็ดเนี่ยมักเฮ็ดบ่จ้าว่าแนวเฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
น้ำซุป ต้มหัวปลา
บางอย่างเฮ็ดบ่เป็นอีกเฮ็ดบ่ได้
เนาะนี่นี่
บ่เป็น
หัวปลา
เพราะอะไรนะในตุ๊ก ม่วงจ้ะนะ
ปลาทาเพิ่นกำลัง
มาหมองนาวมาน้ำจวดเลย
ทำอาหาร
คือบ่มักบางอย่างบ่ได้ใช่บ่
สู่กันกินเนาะ
ใช่กันเบิด
อยู่ในโรงงานนี่แหละแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เขาเจ้าหยุดเนาะ
นี่ มาอันนั้น บางอย่าง
แต่ว่าเราก็พากันกินกินกันเอง
ประกอบนะ
พนักงานหยุด
บ่ได้จังไสครับ
พวกแผนกกินบริยุทธ์
อืม
วันเกิด
<laughs> เกิดคู่มื้อ
เกิดกินบ่
มา เป็ดไก่ตายซะนั้น
เดี๋ยวรออัน
ง ง
ปลาทาขั่วแล้วกัน
เพราะว่ามันเฮ็ดคักปานอะไรจะน้อยตัวสิให้เจ้าซื้อ
เราจะเห็ดแจ่ว
จะให้ดูนะครับว่าวิธีทำแจ่วแบบ
ถุงขยะไปถิ่มจะน้อยเป็นยาก ปิดปิดน้ำนั่นเอานี่ขึ้นไป
ปลา จุดจุดปลา
มาหมัก มักนาวจะได้
เขาเรียกจุ
จุก
จุปลา
เอามา
เบิร์ดที่มันเป็นอะไร
<laughs> โอเค
อันนั้น
สิขมๆ
ม่วง
ไม่เจ้าเกลือบ่
บ่
เยอะมาก
มันเป็นอะคมคม
เอาขมๆ
คมคมนัวนัว
อ่ะ
เอามา
โอ้ยมืดมืดตึบเลย โอเคเดี๋ยวขอมาติดตามชมตอนปลาทา
พ่อละมั้ง
อันนั้นมันใช้มะกอก
เฮ็ดแจ่ว
อ้าวนี่ที่มาแต่
นี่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 ใช่ ถ่ายโทรศัพท์
ปา โถหัวหน้าเพิ่นอัน
เฮ็ดเมียงป่าพี่น้อง
กำลัง คั่นปลาอยู่
เฮ็ดอันนี้คือเอา
พ่อใหญ่อย่าใส่หลายหลาย มีบ่
ใส่ด้วย
ใส่ลายกับเข้ม
บ่อันบ่บ่
ใส่หลายมันก็สิเค็มแล้วพ่อใหญ่กี้
หืม
ใส่หลายมันสิเค็ม
เข้มมาได้ใส่อีกใส่อีกบ่อันนี้ได้มันบ่เข้มดอก นิดนึงนิดนึง
บ่บ่ได้คือใส่ลายแสบลายใด
ป้าเออบ่ได้ใส่หลายแซ่บหลายเด้อนี่เด้อ
แต่ลายเต็มหลายเลยน้อง
พอพอพอ เป็นนัวมากบัดนี้
ก้องป่าย มั่วอีกแล้ว
ใส่เป็นนัว
พอเฒ่าเฮ็ดกินร้านเคยย่างเลาะอยู่บ่
เอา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 เป็นนัว
อืมก็ยากแล้ว ใช้ถุง
ร้านเคยกับร้านเคยกลัว
ร้านเคยกับร้านเคย
รอถุงก่อนเพิ่นว่า
ว่าไอ้กันให้ได้เคยเฮ็ดบ่กินซ้ำมันบ่คัก
แซ่บ
<laughs>
สวมให้นี่ก็ สวมถุงยางนี่ดอกว่า
สวมถุงใหญ่แน่ซะตุก
อืม
เอออ่าเอาให้สุดเด้อ
ว่าใช้พวกว่าเจ้านี่
<laughs>
เอามาอีกเอามาอีก
เจ้ามากใช้ทงเนาะ
อืม
กับถุงกันใหญ่ๆปานนี้กูก็สิบ่เอาซะหรือ เอาก็สอบพู้นแหล้ว นี่เข้าอยู่เว้ย
อีหยังพ่อใหญ่
พวกเขาได้ปากทงบักใหญ่ๆ
เออปากท้องบักใหญ่ๆนึง
โอ้ที่ใช้คัดอันนี้
มาหมักนาวเอามากอกมา
เออ
โอ้ย
มากอกมาบีบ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 อืมเจ้านี่
ลวงเลยเด้เนาะ
ให้ผู้ใจทงมือผู้ตี
เอามางามๆนี่
ฮะ
อ่ะเปิดให้ไหน
โอ้ยมันมีหมากงามหมากกีฬาอยู่เว้ยมากอก
นั่นเด้น่ะตัวเปิด
โอ้เดี๋ยวตัวเปิด
ขันมะกอก
เอาคืออ่านคักแท้
อื
ไปเมื่อเก็บผักเก็บผักยังบ่ตัน
ม เอาเดี๋ยวเอาไปเก็บผักกระโดดมาเมื่อกี้นี่
ยังเลย
นั่นเลยเว้ย
นี่อย่าไปเคาะแห้งที่
มีเทิงปู
ใส่น้ำ
มันสิแตก
ไปไหนอ่ะ ผักกระโดนขาวๆหน้าเฮาพุ่นนะ
ป้าโถ
เป็นแต่แซ่บพี่น้องเป็นแต่แซ่บ
ป่ากาด
เฮ็ดแบบเมียงป่า
ป่าอิหยังก็
ข้านปลาไซมอนบ่
ปลาเพี้ยก็มีแล้วปลา
ปลานวลจันทร์
บ่ได้จักว่าไปเก็บขึ้น
จัน
เอ่อ
เก็บผักตั้งแต่ตะโบตัน
แล้วก็ปลาขาวมัน
เอ่อหลาย
กับกันเจิม
มัน
ป่า
อยู่นาน่ะเต็ม
หลายปลา
ผสมผสานผสมใส่
นาอยู่
สมกัน
กันเนาะ ขั้นก็คือจะมีมะกอกกับมะม่วง
เงื่อนข่อย
กอกมะม่วง
เปลือกมันแล้วออกบ่
ใส่มักนาว
เกลือเป็นนัว
พูนโอ้มันก็แซ่บแล้วนะ
ใส่มันมีหลายอย่างพี่น้อง
เด้อหัวเจ้ากระต่าย
อย่าออกนะเปลือกมันนะ
ฮะ
อย่าออก
อ่ะบ่ต้องเอาออกพ่อใหญ่เอาไว้กิน
บ่เปลือก อืมเปลือก
หั่นแหละเอ้ยแนวแซ่บเจ้าพะจิไปถิ่มพ่อใหญ่กี้
นี่ราคา
แจ้งแล้วเลย
อันในมันน่ะไว้ให้เจ้า
อืม เวลาเจ้าผ้าเครื่องเลยเจ้าจิ้มกินนะได้ในใจกลางมันนั่น
แม่นบ่ โอ้ย
ไว้
หาแดกดากด้วย
บ่แต่แต่คอยยังน้อยก็เฮ็ดแบบนั้นเลย
โอ้ย ชดให้ลูกเตี้ยนี่เราบ่มีมือจับ
โอ
เดี๋ยวพี่น้อง
บ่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 
้
อันนี้คืออัน
บ่ได้อยู่ได้อยู่
จะว่าเห็ดแจ่ว
เอาเป็นนัวมาลงให้เนี่ยบ่เป็นนัวลง
แป้งนัวลง
ใช่เลยเด้
ใครได้เป็นนัวนี่ได้เป็นนัวนี่
อืม
นี่ไหนแป้งนัว
เออบ่ใช่แล้ว
โอ
ยาซะ
้ยบ่ป่านบาทนี้ได้
อ๋อ
เดี๋ยวมาคอยติดตามชมอัน
คนที่อิ่มเบียร์นะ
ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วอัน
ของจะตุกเกียรติเอา
มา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 
ขี้ปลาเด้อพี่น้อง
บ่บ่
อ่าเพิ่นสิเฮ็ดแจ่วให้เบิ่งพี่น้อง
ที่เฮ็ดแก้วพี่น้อง ตำตำเพราะว่าคั่วใส่หมักพริก
ตำหัวผักบัวใส่มักอัน
อะไรอีก
หมักพริก
ใส่มักพริกเลยบ่
อืมใส่ใส่ซะก่อนเพราะว่าให้มันเข้ากันเนื้อเขานั่งดิ
เสริมบ่
เอ อ
ตำแบบมันเข้ากันซะก่อน
เสริมบ่หรือ
ตำเข้ากันซะก่อน
พอแล้ว
เอาตามตามซะ
เอาแต่หอมมันนี่บ่ โอ้
อ่าตำแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาลงหม้อเด้อพี่น้อง
น้องตัวนี้ก็ได้เฮียสอง
ใส่น้ำขี่พี่น้องอันนี้ใส่น้ำขี่
ขี้ปลาเว้าก็ได้เจ้าก็ได้
อยู่ป่าว่า
น้ำขี่ปลาบ่ท่านได้ว่าเลยได้หรอก
เพชรพี่น้องเพชร
พี่น้องว่าอะไรวะ
มันก็เอาลงเนาะพี่น้อง
พ่อใหญ่กับที่ที่เก่ามานะ
หืม
ลูกพ่อกับที่ที่เก่า
ก้อยแจ่ว ใส่
ถือได้ได้ย่างลงมาแต่ผู้
ปลา
อ้าว
โถ
ว่าคืออะไร
ไปกินหยังจอก
ปลาโถ
พ่อใหญ่กี
ลุงเตี้ยนะ
ฮะ
จอกลุงเตี้ยแล้วนะ
ว่าคืออะไร
กินโลดจะเป็นยังเย็นไหมเอ้ย
รถอัน
นี่นี่
อ่ะซีมเบิ่งดู
รีโวเขามาส่งอยู่
บ่
ซีมเบิ่งดูแซ่บไป
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แซ่บเลย
ก็ยังบ่ทันได้ครบ
ยังบ่ได้ครบใส่หอม
น้ำปลามาดูน้ำปลามาดูบ่ทัน ข้าวคั่วมันพร้อม
อ่ะ ข้าวคั่วพ่อใหญ่ตัน
เออ
นี่ข้าวคั่ว
เออเจ้านี่บ่ครบเครื่อง
คันคันบ่มีเลขานี่ก่อยแก้วบ่ได้เด้นี่เนาะ
เนาะ
บ่แล้วห้องนั่งก่อยเด้คันย่างก่อยยังว่าสิไปเอานั่นอันนี้นะ
สิฉันยังสิใช้เกลืออยู่ใช้น้ำปลาแล้วกัน
เอาก็ใส่เบิ้งหน่อยหนึง
เว้ยใส่น้ำปลามันบ่ได้นัวคือน้ำเกลือ
แหน่ เกลือมันมีวิตามิน
อืมใส่ก็ใส่
นี่ข้าเจ้าก็กินฉันยังสิยาวิตามินนะ
ใส่เกลือเข้าไปมันก็เป็นน้ำแซ่บ
จังว่านี่แหละเออวิตามินซีน่ะมัก
ไม่ใช่ฉากเอาไปกินบ้างนะ โอ้ออกข้างนอก
ๆใส่ข้าวคั่วหัวหอม
อย่างน้อยแล่นออกมาบ่เห็นมัน
แล้วก็ผักอันนั้นเนาะ นี่เริ่มเป็นตาแซ่บแล้วเด้อพี่น้อง
พอบ่
เย็นๆมัน
เขาเขาจังหน่อยจังหลายมันบ่ลงมา
ไหนนี่ เดี๋ยวเอาเขากล้อง ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ล้นให้มันเข้ากันพี่น้อง
แล้วก็ซีม
นะ
แล้วก็ซีมแหละ
เบิ่ง
โอ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง้
นี่
มันจะขุ่น
ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วเนาะแจ่วเฮาก็ได้โอเคเดี๋ยวเพื่อนทุกคนเดี๋ยวอันแต่งใส่พอพุงผ้าขาวไปกินก่อน
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมว่ากินกันจั่งใด
เออ
ป้าโถประทาโจมมันคุณน่ะถอดเกิบอีกอ้าว
เขาก็เห็นถอดเขาก็ถอด
โว้ยพากันถอดเกิบบาดนี้มันได้ไหนเหรอ
ลืมได้ว่าไปทางไหน
เฮ็ดไปเลยเด้อคนเฮานี่
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน บ่อูดก็มาพี่น้อง
โอ้ย อีอัน
ประทา
อีเอวเลย
เจ้าเฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่
ห่วยถอดเกิบ
เขาแซ่กันนะถอดเกิบเขา
มาห่วย
คอยห้วนแต่อย่าขาดเลย รู้ละ
ว้าเถอะ
เขาแซ่กันนะถอดเกิบเขาอีเอวะ
ห่วยน้อยตักแก้วแล้วก็มีก็บ่เอาเด้
อันนี้ต้มปลาปะทาเด้อพี่น้องเด้อ
หมักแห้งขนาดยากี้นะ
แซ่บอ่ะ
หมักแห้งขนาด
อ่ะตักตักปะทาตัก
มากยัง
อือหื
ต้มหัวปลา
อ ต้มหัวปลาต้มยำ ต้มยำปลา หอมเด้
หอมบ่
หอม
มาเด้อมาเด้อ
อ่าจ้ะอืมไปตะกินแต่ปะทา อืมหอม ควนตรวจๆเลย
นั่นหัวตัวใหญ่ๆนั่น พออย่างกี้ว่าให้คอยบอก
ฮะ
เฮ้ยกำลังเตรียมกันพี่น้องของอยู่ของกินเดี๋ยวบ่เอื้อสิบรรยายอีก
หายก็
เอาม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 า
ทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบ่สุขุสุคนมากินข้าวนำกันมื้อนี้
บ่แม่ เขาว่ามันเบิด
กินข้าวอยู่โรงงาน
มีปลาที่หาโถ
ไปทางเขาไหน
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
ปลาแล้วมันฉลาดแหละมัน
เสี่ยวอนกำลังอัน
มันดึกดึกลุกมันหื่น
ห่อผักพี่น้อง
จม
สบายดีสบายดีทุกคนมาเด้อกินจ้ำปลา
กินจ้ำปลาเอากินให้
ตอนเที่ยงวันอาทิตย์
กินให้บ่สุขุสุคนได้เห็นแหน่ว่านะ
กำลังกินจ้ำป่ามามาบ่ทันได้กินจักคำเลยนี่ฮักกันสิห่อ
เอาพ่อ
มาเด้อละบ่าวก็กินจ้ำปลานำกัน
โทรหาก็ บ่ได้เลย
ผักกระโดน
พริกดิบดิ
ผักกระโดนบ่
กระโดน
เมื่อกินท่าแล้วเว้ยจะสิไข่
นี่
อืม
บ่แน่
ปลา ปลาขันสมแล้ว
เมียงป่าด้วยจำปลา
ปลาคั้นส้มนี่แล้วก็คุยแจ่วเลย
อะไรนั่นเนี่ย อืม
โอ้
อืมอืม
ยเรามีแนวอยากเว้านำอยู่
คนละแน่
มีผักอิหยังใส่ลงไปเนาะ
เรามีแนวอยากเว้านำอยู่เหรอ
คนละแน่
บ่าวตัน ลุยมึงดูเจ้านะ
แล้วสิโทรหา
ผักคิ้ว
กำลังสิกินข้าว
ผักคิวผักอิหยัง
ผัก
มามา
ผักคิว
กะลาบุญ
โดนน้ำ
อ๋อผักกะละบูน
ผักคิว
แซ่บเชย
โอ้ยถามบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันบ่ายโมง
แซ่บเซยเพิ่นว่า ป้าโถ
หิวแล้วกำลัง
นี่
มา
เลย
บ่าวตัน
มามาพี่น้อง
บ่าวตันสิเฮ็ดแล้ว
วับ
มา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 
ว้าพูน <laughs>
ฮะ
ก็คือ มีขัน ปลาแล้วก็แจ่วต้มยำเนาะแล้วก็มักพริกเพราะผู้ใดมักเผ็ดก็คือจวดเลยนะ
มากินข้าวก่อนเด้อโทรหาเด้อ
นี่แหละ ภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่เก็บภาพบรรยากาศซ้ำนี้เด้อพี่น้องกำลังพากันกินข้าว บ่เอื้อก็สิได้ไปกินข้าวแล้วล่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีเบิดสุขุสุคน บ๊ายบาย
นะไม่ทำคลิปนี้
น้องนะ
ทำท่าให้อัน